อยากร่วมสนุกกับเรา @เรามาที่ @ufa078 นะคะ ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวเกมค่ายใหม่นะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นของ ITP แต่อยู่ในโหมดเกมนี้จะอยู่ใน Micro Gaming นะคะ เกมนี้ก็มีชื่อว่า Fire Forge นะคะ เราก็จะมาลองเล่นกันดูนะจ๊ะ วิธีการปรับนี่ก็จะแบบยากนิดนึงนะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันก็จะโชว์รูปให้เราดูเรื่อยๆอยู่นะคะ ว่ามันต้องไปกดตรงไหนบ้าง ตอนนี้นะคะ เราก็auto spin ไปในจำนวน 25 ครั้งและลงครั้งละ 100 นะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราก็เอามาอยู่ที่ 5,000 กว่าๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุ๊ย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  ฉันจะโม้เลยตอนนี้ โอ้โหย หลักการเกมนี้ง่ายๆ มันก็จะมีหน้ากากทองนะคะ ขึ้นมา 6 อันก็คือจะทำให้เราได้ฟีเจอร์ และเราก็จะมาเลือกกันค่ะ มีอยู่ 3 ฟีเจอร์นะคะ ว่าเราจะเลือกตัวไหน 3 ครั้งคูณ 6 6 ครั้งคูณ 3 หรือ 12 ครั้ง เริ่มต้นที่คูณ 1 แต่เราจะมาเลือกที่ 6 ครั้งคูณ 3 กันนะคะ โอเค เดี๋ยวมันจะโหลดแป๊บหนึ่งนะ ต้องรอก่อน โอ้โห แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เข้าฟีเจอร์ free spin เลยนะคะ รวดเร็วมากๆโอเค เดี๋ยวเราจะมาเห็นนะคะว่าเงินรางวัลรวมเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะคะทุกคนหืม เกิดอะไรขึ้น Big win วายขึ้นมาพร้อมกับค้อนนะคะ เผาไหม้โอ้ มันจะทำการเผาไหม้ช่องแล้วก็จะไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะไปคูณ 6 9 12 15 สุดที่ 18 นะ จริงๆ มันไม่มีสุดนะเนี่ย มัน max ไปเรื่อยอะ่ะเฮ้ยดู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  เหลืออีก 3 ครั้งคูณ 12 แล้วขอเหอะ เหลือ 1 ครั้งคูณ 15 ทุกครั้งที่ผ่านนะคะ มันจะคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม่เจ้าคูณ 15
Wow.
ครั้งที่เกือบสุดท้ายได้มา 4,700 เผาไป ครั้งสุดท้ายนะคะ เหลือ 1 ครั้งสุดท้ายคูณ 18 ตอนนี้ได้มา 9,822 โอ้โห ได้มาอีกแล้ว แม่เจ้าเกมใหม่ค่ายใหม่นี่โหดจริง อือหือน่าอัศจรรย์รางวัลรวมทั้งหมดตอนนี้ ยังให้มาอีกยังไม่หมดอีก
Wow.
สุดยอดมากมาดูรางวัลรวมทั้งหมดกันนะคะสำหรับฟีเจอร์ที่เราได้มา 6 ครั้งเริ่มต้นที่คูณ 3 1464 กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเกมนี้ Fire Forge นะคะ รวดเร็วมากๆเลยบอกไว้เลยนะคะว่าเกมนี้เป็นของ Micro Gaming ที่เขามาใหม่นะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจแอดมาได้ตามลิงก์เลยนะคะ